สวัสดีครับ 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 วันนี้ตาพล คนรักต้นไม้อยู่ที่ สวนไผ่ฟาร์มเป็ดตาพลนะครับ คือ มื้อนี้ตาพลจะพาไปติดตามนะครับ ติดตามที่ตาพลเคยลงคลิปไว้ในส่วนหนึ่งเนาะ ตั้งแต่วันที่ 26 มีนานะครับ วันที่ 26 มีนาตาพลลงคลิปไว้ว่าเพาะไผ่แบบใดมันจังแบบง่ายแบบยากเนาะ ก็เป็นลักษณะของงานวิจัยนะครับ แต่ว่ามื้อนี้มันจักมื้อแล้ว ตั้งแต่วันที่ 26 เนาะ 26 27 28 29 30 31 มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ 20 แล้วครับ 9 โอ้โห 20 กว่าวันแล้วครับ 20 กว่ามื้อแล้วนะครับ ก็อยากพาทุกคนไปเบิ่งว่า ไปติดตามเบิ่งว่างานวิจัยชิ้นนั้นมันเป็นแนวใดนะครับ คือการเพาะไผ่แบบขุดเหง้ากับ เพาะไผ่แบบลำต้นนะครับ นี่ฟันออกนี่ ฟันนี่ ฟันนี่นะครับ แล้วก็เสียบ ปลานี่มันตายหรือยัง หรือว่ามันเกิดแล้ว หรือว่าจังได เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เปิดน้ำก่อนนะครับ อยู่นี่เลยครับ อยู่นี่เลย ตรงนี้เลยนะครับ มีอยู่สองอย่าง มี ซางมนกับกิมซุ่งนะครับ เอามาทดสอบเบิ่ง มีซางมนกับกิมซุ่งนะครับ รดน้ำแบบบ่ให้มันแห้งอะนะ เช้าแลง แต่กะไก่มาเคลียร์เนาะ เพราะว่าเวลาเราหดน้ำที่นี่ เพราะว่ามันจะมีปลวกนะครับ ปลวกมันจะขึ้นมาอยู่ในบริเวณนี้แหละ ในใบไม้ที่เขาปลูกอยู่นี่นะ มันก็เฮ็ดให้ไก่มาเคลียร์ส่วนหนึ่ง ไก่มาเคลียร์ส่วนหนึ่ง อันนี้เฮ็ดมา แต่คนนี้ทำนี่ตั้งแต่วันที่ 26 นะครับ วันที่ 26 มีนาคม 2567 นับมาตั้งแต่มื้อนี้วันที่ 22 อะนะครับ มื้อนี้วันที่ 22 เมษาละ ได้ทั้งหมด 27 มื้อแล้วนะครับ 27 มื้อแล้ว จริงๆ ว่าตาพลว่าจะให้เบิ่งเดือนหนึ่งนะครับ แต่ว่าเหลืออีก 3 มื้อ บ่เท่าใดดอก เดี๋ยวจะให้เบิ่ง 27 มื้อละ ส่ำเดือนหนึ่งอะนะครับ มันได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเฮาเบิ่งเลยว่ามันได้ขนาดใด มันจะเกิดหรือบ่เกิด ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆ นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นการ เพาะแบบ ลำต้นนะครับลำต้นนี่ทั้งหมด 11 นะครับ 11 ต้นนะครับ เป็นของสร้างมนนะครับ เป็นไผ่สร้างมน11 ต้นก็คือการเพาะลำต้น นะครับเป็นการเพาะแขนงนะครับ เพาะแขนงนี่2นะครับ เพาะแขนงนี่2อันนี้ก็มาเป็นการทดลองนะครับ เพาะแขนงของสร้างมนนะครับ ที่เหลือ3ก็คือเป็นการเพาะแขนงของ ตัวนี้เป็นกิมซุงนะครับ ของกิมซุงนะครับเพาะแขนงนะครับ ที่นี่ตาพลไก่เลยจะเอามาเปรียบเทียบกันว่า แต่ละไผ่ ความยากง่ายมันแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งในส่วนของ สร้างมนก่อนเนาะสร้างมนก่อนนะครับ สร้างมนนะครับ อันนี้จะเป็นการ เพาะจากลำต้นนะตาพลตัดแนวนี้เลยนะครับ ทั้งหมด ก็เกือบถึงเดือนนะครับ นี่จะออกมาประมาณนี้นะครับ นี่ออกมาเลย อันนี้ก็บ่ได้หมายความว่าเกิดได้เนี่ย มันอาจจะบ่เกิดก็ได้นะครับ เพราะว่า ก็ต้องรอให้เขาแตกแบบ มีใบออกมาหลายๆหุ่นนะครับ ทั้งกิ่งออกไปยาวๆแล้วก็มีใบอันนั้นถึงเขาจะเกิดนะครับ อันนี้ก็แค่ว่าเขาสามารถที่จะเกิดได้นะครับก็ต้องรออีกนะครับ อันนี้ยังไม่ถือว่าผ่านนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ นี่อันนี้ก็เหมือนกันโผล่มาเยอะยาวเลยในต้นนี้ยาวอยู่นะครับต้องรอให้เขาออกแขนงแบบ ยาวๆแล้วก็มีใบที่เต็มๆไปเลยนะแบบนั้นโอกาสเฮาสิย้ายเขาไปปลูกอะโอกาสจะเกิดก็สูงนะครับ และในส่วนที่เฮาจงแขนงไว้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ นี่ถ้าดูดีๆนะครับ นี่ถ้าดูเราดีมันกำลังออกมานะครับ นี่ในแขนงเขาจะออกมาอย่างนี้ก่อนนะครับ นี่เลยครับ นี่ โอกาสจะเกิดก็สูงขึ้นกันนะครับ ตัวนี้นะ ที่เขาออกมาในกิ่งแขนงนี้ของเขานะครับ เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ออกมาดีนะครับ สำหรับปองนี้ออกมาสวยอยู่นะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นการเพาะลำต้นนะครับ ส่วน บางต้นก็จะบ่ออกเด้ บางต้นก็จะไม่โผล่อะไรเลย เนาะอย่างตัวนี้ก็นิดนึงเนาะอันนี้นิดนึง ก็กำลังจะเริ่มแตกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าปรากฏว่าทั้งหมดนี่13ต้นนี่ บ่น่าจะมีต้นใต้นะ ถ้าใต้เนี่ยเขาจะเหลืองเป็นลักษณะที่เหลืองไปเลยเขาบ่เขียวเขาบ่สดจังซี่นะ เขาจะไม่สดเลยนะครับ นี่ก็ถือว่ายังบ่ทันตายเนาะ ก็ถือว่าเขายังบ่ทันตายนะครับ มันแขนงของซางมนนะครับ นี่มาเบิ่งกันเลยนะครับ เห็นไหมเนี่ย ไม่มีวี่แววเลย <laughs> ซ่าแห้งนะครับ การเพาะแขนงนี่ก็ค่อนข้างจะซ่านะ แต่ว่าก็บ่ได้หมายถึงว่าเขาจะบ่ออกเด้ ก็บ่ได้หมายความว่าเขาจะบ่เกิดเด้ แต่ตาพลก็การันตีให้เขาบ่ได้เนาะ เพราะว่าโอกาสจะเกิดก็น้อยคือกันนะครับ โอกาสจะแตกก็สูงคือกัน อันนี้เป็นการเพาะแขนงนะครับ สองแขนงที่ตาพลเอามาอันนั้นมาเพาะนี่นะครับ ก็อันนี้เป็นลักษณะนี่ ถ้ามันจะตายนี่มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ข้างบนจะเป็นลักษณะนี้เลย ถ้าจังซี่บ่รอดนะ แต่ว่าอันนี้บ่ได้หมายความว่าจะตายเด้ เพราะว่าข้างล่างเขาเขียวดีอยู่ นี่เขาจะเขียวมาอย่างนี้เลย 27 วันนะครับ นี่ 27 มื้อนะครับ ก็แสดงว่าบ่ตายนะครับ แต่ว่าเขาบ่ตายดอก แต่เพียงแต่เขาจะแตกหน่อช้าแหน่จักหน่อยนะครับ แต่บางข้อนะครับ บางข้ออย่างตัวใหญ่ๆ สั่นนะ อย่างตัวใหญ่ๆ ไอ้ตัวที่นี่เขาก็แตกเด้ เป็นลักษณะนี้เนาะ อันนี้ก็ถือว่าเขาแตก แต่ก็บ่ได้หมายความว่าจะเกิดเด้ ต้องรอไปอีกนะครับ ที่นี่มาเบิ่งกันในส่วนของกิมซุ่งท่านี่ กิมซุ่งนี่จะแตกต่างเลย เพราะว่ากิมซุ่งนี่จะเพาะง่ายนะครับ แต่อย่างตัวนี้คือการเพาะแขนงนะครับ นี่อันกิมซุ่งนะครับ นี่ออกมาแบบสวยๆเลยนะครับ สดใสด้วยนะครับ อันนี้คือกิมซุ่งเพาะแขนงนะครับ กิมซุ่งนี่ผมบอกว่าเพาะง่ายมากๆเลยนะครับ ของกิมซุ่งนี่ไม่เหมือนกับไผ่อื่นนะครับ อาจจะไผ่อื่นนี่จะเพาะยาก แฮงซางมนเอย แล้วก็เป็นปักกิ่งเอย ไอ้พวกนี้เนาะ อุ้ย เพาะยากแฮงนะครับ เพาะยาก กลัวมันจะออกแขนง กลัวมันจะออกใบออกมาได้นะครับ ยาก ยากติดนำนะครับ ไม่เหมือนกิมซุง กิมซุงจะเพาะง่ายหน่อย แป๊บหนึ่งเขาก็ออกนะครับ แต่ที่นี่ตาพลว่าในส่วนของการขุดเหง้ามานะ การขุดเหง้ามานี่ บ่ว่าสิเป็นซางมนหรือกิมซุ่ง โอกาสออกเร็วกว่ากันตั้งหลายนะครับ ไผ่หยังก็ตามซ่างนะครับ ที่เอาเหง้ามา จะเร็วนะครับ จะเร็วมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวตาพลจะพาไปเบิ่งในส่วนของไผ่ซางมนนะครับ ไผ่ซางมนที่ตาพลเอาเหง้ามานะครับ ขุดเหง้ามาเหง้าหนึ่งแหละว่าเขาออกดีขนาดใดนะครับ ไปเบิ่งกันนะครับ ด้านนี้เลยนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ตาพลจะปลูกผสมผสานกันเนี่ย อันนี้เป็นไผ่ลวกนะครับ ไผ่ลวก ไผ่ลวกนี่แบบชนิดบ่ได้เพาะให้ก่อนเนี่ย เอาลงหลุมเลยนี่นะครับ อันนี้เป็นเอาลงหลุมเลยนะครับ ที่มาให้เบิ่งนี่ก็คือมาดูไผ่ซางหม่นนะครับ ซางหม่นนี่ตาพลปลูกไว้กอเดียวเอง นี่นะครับ นี่กอเดียวเห็นบ่ นี่ลักษณะของการเอาโคนนะครับ เอาโคนลงมา เอาโคนมาปลูกเลย เด็กงัดเหง้ามาเลยว่าซั่นเถาะนะครับ นี่เห็นบ่ การแตกหน่อการนี่ นี่แตกต่างกันมากๆเลยนะครับ กับเฮาเอาลำต้นไปเพาะนะครับ ถ้าเป็นไปได้นี่ โอ้ย ขุดเอามาโลดนะครับ ขุดโคนมาเลย ง่ายครับนะครับ แล้วก็มาเสียบ โอกาสเกิดนี่ โอ้ 70-80% นะครับ ดีกว่าเราจะเพาะแบบชนิดเอาลำต้นเพาะนะครับ แต่นั่นก็บ่ได้หมายความว่าจะบ่เกิดเด้ เกิดเหมือนกัน แต่มันใช้เวลานานนะครับ ใช้เวลานานน่ะเป็นเดือน อันนี้ก็แค่พร้อมมื้อเดียวกันนะนี่ อันนั้นก็ลงได้ 27 วัน อันนี้ก็ได้ 27 วันเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเอาลงพร้อมกัน แต่ว่าการแตกยอด แตกหน่อ แตกแขนง โอ้โห เห็นไหม มันแตกต่างกันนะครับ แตกต่างกันมากเลย อันนี้เป็นซางหม่นนะครับ ซางหม่นที่ตาพลเอามาทดลองเบิ่งเหง้ากับลำต้นนะครับ แต่ที่เอาลำต้นมาเพาะบ่แม่นหยังดอก มันประหยัดในเหง้าเนาะ คันเฮาไปงัดเอามาหลายๆ มันก็ค่อนข้างจะหมดตัวเนาะ เป็นกอแหม <laughs> แต่ที่นี่ก็เลย ถ้าแม่นเป็นของเจ้าของเองก็ไค แต่ว่าเขาเจ้าก็ขายแพงอยู่เด้อ อันซางหม่นเนาะ ซางหม่นเขาเจ้าก็ขายกันแพงอยู่ดอกนะครับ อันนี้เป็นไผ่ลวกนะครับ ที่ตาพลเอาลงไว้นี่ ในนี่แปลงนี่ ให้มันผสมผสานกับในส่วนกับของซางหม่นเนาะ ซางหม่นนี่ ถ้าแม่นต้นนี้เกิดนะ ถ้าต้นนี้เกิดนี่ โอ้ ตาพลจะขยายเป็นซางหม่นลงไปด้านล่างนู่นแหละนะครับ ด้านล่างให้เต็มเลยเป็นซางหม่นเนาะ เพราะว่าซางหม่นนี่ก็ว่ามันเป็นการเนื้อหวานอร่อย มันว่าซั่นนะครับ <laughs> แต่สิจั่งใดบ่ฮู้ ให้ตาพลลองก่อน จั่งคนจั่งสิตอบถูกนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปของตาพลคนรักต้นไม้นะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ